ถ้าผมมาเฮ้ย
Oh no!
โอเค สวัสดีครับผมทุกคนยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เอ็กซ์ นะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะสำหรับการทำคลิป YouTube แบบจริงๆจังๆนะฮะ <laughs> ก็ไป stream ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็คลิปก็คือไม่ได้ทำเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็กลับมาทำแล้วนะฮะ จริงๆจังๆสักทีนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream นะฮะ ก็หยุดประมาณเดือนนึงนะครับผม ก็ลองมาหาคลิปอะไรทำดูนะฮะ ก็ stream ก็คือนะฮะเริ่มดิ่งแล้วฮะ เริ่มดิ่งแล้วก็ว่าจะมาหันมาทำคลิปเอานะครับผม ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่ เอาจริงๆวัยเด็กผมชอบไปร้านเกมมากนะ เคยฝันแบบว่าตอนเด็กคือถ้าโตมาคืออยากมีคอมสักเครื่องแล้วแม่งเล่นเล่นเกมให้มันสะใจไปเลยอะแม่งไปร้านเกมแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็หมดอีกอะอย่างเงี้ยมันจะมีเวลาของมันเว้ยร้านเกมอะใช่ไหมเราจะเอากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยคือมันไม่สะใจเราไงคือพอโตมาก็คิดว่าเฮ้ยแม่งอยากซื้อคอมอยากนี่แม่งอยากเล่นให้แม่งสะใจไปเลยให้แม่งคือพอได้เล่นแล้วก็เบื่อ <laughs> เล่นจนเบื่อแล้วตอนเนี้ยก็อันนี้เป็นเกมที่ทุกคนก็น่าจะเห็นคนอื่นเล่นไปหลายคนแล้วนะฮะก็สำหรับเกม Internet Cafe Simulator สอง นะฮะก็เกมนี้ค่อนข้างจะสนุกอยู่นะไปดูคนอื่นเล่นมานะก็เป็นเกมที่แบบเปิดร้านเกมนะครับผมก็สนุกอยู่นะละเกมนี้นะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะฝากกันช่วยดันหน่อยฮะทุกคนนะช่วยกันดันหน่อยฮะนะช่วยกันทำงานหน่อยครับไปถ้าเราพร้อมนะฮะก็ไปฮะ New Game ตั้งชื่ออะไรดีเราจะตั้งชื่อว่าลุงโมแล้วกันลุงโมนี่ <laughs> ลุงโมนะฮะ L O U N G ลุงใช่ไหมเขียนงี้ปะลุงโม M O เริ่มไปเลยฮะ start โอเคทุกคนได้สักทีรอนานมากนะ <laughs> ก็จะได้เล่นเข้ามาโหลดมงโหลดแมปอะไรของมันแล้วทุกคนนะนี่ก็ได้แล้วฮะว้าวนี่เราอยู่ในคฤหาสน์ของท่านอับดุลเลาะห์นะฮะทำไมมันอลังการจังวะยังไงเนี่ยวิ่งได้ปะอ๋อชิปตัว E เหรออ๋อว้าว ยังไงอะ อ๋อมันต้องเปิดเหรอ เอาไปต่อยทำไมวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคมันเป็นลิฟต์นี่ว่ะ โอ้สภาพ โอเคแล้ว ไม่น่ากลัวนะลิฟต์อย่างเงี้ย ค่อนข้างนะโอ้โห เอาจริงถ้าเป็นของจริงน่ากลัวมากเลยโอ้โหสั่น <laughs> โอ้โห มันจะสั่นเลยขนาดนั้น ว้าวเห็นสัมเท ว้าวคน บรรยากาศดี นี่อยู่อินเดียปะเนี่ย โอ้โห สลัมมากเลยนะฮะค่อนข้างดูแบบ เฮ้ย นี่มันเดอะฮักวะเนี่ยเอาท่านทำอ๋อ โอ้ ทำอะไรกันวะเนี่ย ถอนหายใจ โอ้โห ฟิต
ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมรบกับพวกท่าน
ฟิต ฟิต โอ้โห เกมเปิด map ใช่ไหมโอ้มี map ด้วย เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืม สวยครับสวย โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวเรา นี่ไง นี่นี่ นี่คือร้านเราใช่ไหม Shadow เราต้องเปิดไฟก่อน โอเค ต่อไปกวาด อ๋อ โอเค สกปรกมากเลย เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนนะฮะทุกคนฮะ โห มีรอยเท้าเต็มเลยฮะ มีเลขวะเนี่ย มีเลขวะเนี่ย เห็นเลขไหมฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ว้าว รอยเท้า โอ้โห รอยเท้าเยอะมาก นี่เจ้าของเก่าไม่คิดจะเก็บเลยนะ อ๋อน่าจะล้างมานานนะฮะสำหรับร้านนี้ ยงขยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห แล้วบุหรี่ สูบยังสูบยังปีหน้าก็ไม่หมดมั้งนะยาวขนาดนั้นนะ หมดยัง หมดแล้วมั้ง หมดยังอ่ะ นี่คือต้องเก็บปะ ไม่ใช่เหรอ มีอะไรเหลืออีกปะ มีอะไรอีกไหม ถ้าจะหมดแล้วนะ อ้าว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  เดี๋ยวเดี๋ยวใครหัวเราะเฮ้ยใครหัวเราะอ้าว เฮ้ยมันหัวเราะเราอ่ะเฮ้ย เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยว รู้สึกอย่างเอียง โอเค very good หมุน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  โอเค
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
เดี๋ยว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอะ โอเค <laughs> มีแต่คนแปลกๆนะครับเมืองเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดคอมได้ปะเปิดคอมชวบ spacebar รอมันโหลดไปก่อนนะฮะ ว้าว อันนี้เราต้อง อ๋อ มันเป็นแบบ โอเค เวลาเขาแบบ เวลาเราไปร้านเกมมันจะมี การจับเวลานะฮะ มันจะมีแบบเราจะเล่นกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนั้นนะฮะ มันก็เหมือนตัวตั้งเวลาเลยฮะ เอา เดี๋ยว ประตู ไฟดับ แล้วมันจะรอดไหมเนี่ยร้าน <laughs> ยังหาซื้อคอมไม่ได้เลยฮัลโหล โอ้ ต้องเปิดเครื่องไปอีก โอเค เจอละ น่าจะอันนี้ปะ โอ้ หานานมาก <laughs> โอ้โห แล้วเก่งอังกฤษเดือนสภาพ เอิ่ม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 อ๋อ นี่เป็นแอร์ใช่ปะ นี่ไง เราจะแบบไหนดี อืม ขอคำนวณกันแป๊บนึง สามดาว หกร้อย อ๋อ นี่เป็นเครื่องเล่น PlayStation ว้าว พัดลมโห อืม อืม หกร้อย ถ้าเราแพงเกินมัน ตังค์มันจะไม่พอ ขอสองดาวก่อนแล้วกันทุกคน ขอสองดาวก่อนเนาะ นี่เลยกัน ป๊าบ จอได้แล้ว เมาส์ ปึ๊บ นี่เป็นโต๊ะ โต๊ะค่อยซื้อแล้วกันมั้ง เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปก่อน สองดาว แป้นพิมพ์ได้แล้ว อืม ต่อไป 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 อันนี้ไง จัดสองดาวไปฮะ โอ้ พันสามสี่เก้านะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้านะฮะ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เราของมาส่งฮะ เฮ้ย อูด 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 เฮ้ย อ๋อ แก๊ปอูด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาใช้อูดส่งของกันนะนะ เฮ้ย <laughs> ว้าว ใช้อูดส่งของแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ทันสมัยเว้ย เฮ้ย ว้าว เจ๋งเดียวเมืองเนี่ย โอเค นี่ของของที่เราสั่งนะฮะ ว้าว ขอเราไปตั้งอะ ขอไปตั้ง ชืบอันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้า ปึ๊บ โอเค จอ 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 จอกัน โอเค นี่ด้านหน้ามั้ง เอากดผิด ถ้าผมวาง เฮ้ย
Oh no!
อะไรอ่ะ เอา เดี๋ยว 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 เอา คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย เอาคืออะไรอะเมื่อกี้ เอามันวิ่งมาแล้วมันก็ชนแล้วก็ระเบิดแล้วก็ตูม อะไรวะ งงเดี๋ยว เดี๋ยวชิดๆเลยกัน เอาแล้วพังวะเนี่ย เอาอยู่ดีวิ่งมาชนเฉยฮัลโหลอะไรเนี่ย แจ้งสคสเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไฟดับอีกอะ ดับเก่ง โอเคโอเคงงจริงได้คืออะไรวะ เฮ้ย โอเค โอ้โห ผมไฟหลุดหมดเลยยิ่งทันสมัยอยู่ด้วยฮัลโหล โอ้เก่าเก่า <laughs> เดี๋ยว โอเคแว่นพิมพ์ วาง เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าวางผิดวางถูกโอ้อยู่ดีวิ่งมาชนตู้มเดี๋ยวหาย แตกหนึ่ง โอเค ปกติเขา ไว้เมาส์เขาไว้ด้านขวาปะ โอเค ได้แล้วปะ ได้ยังวะ ยังไงต่อ โอเค อ๋อเรียบร้อยครับ เฮ้ยมันจะมาขโมยของกูปะเนี่ย จะขโมยของกูปะเนี่ย โอ้โหแล้วใส่ <laughs> ไว้ใจใครได้บ้างวะเนี่ยเมื่อกี้ก็วิ่งมาชนแล้วก็ โอ้โหอยู่ดีพังหมดแล้วก็วิ่งไปเฉยเลยฮัลโหลคืออะไรวะเนี่ย งงหมดแล้วเมืองเนี่ยอยู่ยากเองอะมันมีตำรวจตำรวจมันในเมืองเนี่ย ติดนี่ปะให้มันจะเห็นชัดๆเห็นชัดๆไปเลย โอเค จะได้สายตาไม่เสียนะจ๊ะ โอเคเราเปิดร้านเกมกันดีกว่าทุกคน ดูสิว่าวันแรกเราจะได้รายได้ดีเปล่า นี่ใช่ปะ โอเคแน่ตรงนี้ โอเคเปิดเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยมีลูกค้ามาลูกค้ามาลูกค้ามา ลูกค้ามาแล้วรอนานมากเลยจ้าลูกค้าจ๋า เขายังทำไง อ๋อ โอเคเราต้องเปิดแอปนี้ไง ลืม คนไงวะอ๋อ อ๋อกดตรงนี้โอเค โอเค เอ้า อ๋อมันดูอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยว โอ้ <laughs> โอ้แล้วเดินนั่งดูชิวด้วยนะอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห <laughs> อะไรจะขนาดนั้น โอเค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 ยังไงยังไงไม่จ่ายตีนะ โอเค โอ้ ร้อยเจ็ดสิบห้าทุกคนโคตรเจ๋งคนแรกนะฮะเฮ้ยเอาวะ รวยร้านลุงโมต้องรวยนะฮะ ให้ให้ป้าป้าป้ามาแล้ว ไปดึง เปิดเวลาให้ป้าไปดึง โอเคป้าตามสบายป้า ป้ามาตรวจหวยปะเนี่ยป้า ป้ามาตรวจหวยปะเนี่ย ไม่ใช่ป้านี่มั้ง <laughs> ทำไมเมื่อกี้แบบเสียงป้าเลยวะ เอาดูโอ้โห เอาอีกแก I am sorry นึกว่าป้าเมื่อกี้ หยอกหยอกหยอกบางคนไม่รู้ขำขับเงี้ย เขาทำอย่างนี้กันเหรอ ไอ้ไงจ่ายหรือเปล่า ไม่จ่ายอ่ะไม่จ่ายอ่ะหลับไปดีหลับไปดี แตกหนึ่งไม่ไหวครับ มามาแล้วสาวสวย เออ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไม่ทำเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวเดี๋ยวลดหมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวให้ลูกค้าเขา แชร์แดงโอเค เชิญตามสบายครับคุณลูกค้า โอ้โหแล้วท่าเดิมเนี่ยฮะไม่ว่าจะคนไหนก็ท่าเดิม ไม่คิดจะเปลี่ยนท่าดูบ้างเลย โอ้โห ก็ยังมีแต่ดูแบบเดิมๆนะเขาไม่ทำอะไรกันหรือไงเมืองเนี่ย งั้นไม่ต้องดีกว่าเอาลูกค้าขอบคุณครับ เด็กดีเด็กดีเด็กดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวิ่งหนีเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาสากกระเบือทุบหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรลุง เมาตลอดเราอะเมาเอาสิเอา เอายืนยังไม่ตรงแล้วยังไง เห็นหรือเปล่าถืออะไรเนี่ยมองหน้าเอายังไงล่ะ เห็นจังหวัดหรือเปล่ายังไงล่ะ อะไรมันลำไทยเก๊กอะไรแถวนี้นะเอาไม่ใช่เหรอยืดเส้นหรือว่าลำไทยเก๊ก อะไรลุงอะไร มองหน้าเดี๋ยว อ่ะลุงเขาหนีไปแล้วลุงเข้ามาดูอะไรกันวะเนี่ย ดูสังกะสีอ่ะยืนยืนดูอะไรวะ ดูอะไรของเขาวะ งง อ้าวลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว ไอเดินเข้าร้านตอนไหนยังไม่รู้ <laughs> โอ้ตายไอ้นี่เป็นขโมยคือเรียบร้อยเลยจ้านายจ๋า นี่ลูกค้ามาตอนไหนมันยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ยโอ้ตาย ลุงโมอายุอายุเยอะแล้วฮะเป็นไงล่ะฮะ สายตาไม่ค่อยจะดีแล้ว โอ้โหลุง ใครมันมากินอะไรมาทิ้งเรี่ยราดแถวนี้วะ สากกระเบือตีหัวดีมั้ยนี่ โอ้ลุงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันหนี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 มันกระบองกระบองกระบองอยู่ไหนมาดิมาดิ ไปไหนแล้วไปไหนไปเลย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  เดินชิวเลยเดินชิว อ้าวหัวแตกหัวแตกสามศพสามศพไปดิสามศพ สามศพอืมสามศพ โอ้โหตายแล้ว วันนี้เราโดนชิ่งหนีไปสองคนละทุกคน โอ้โห ตัวไรนี่ โดนชิ่งไปสองคนแหละทุกคน ดีนะยิ่งโอ้โหไหวตัวทัน ผมว่าไม่น่าจะดึกแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมเดี๋ยวขอปิดร้านกันนะแชร์แดม ปิดร้านกันนะจ้าลูกค้าจ๋าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ แชร์แดม เฮ้ยเดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนไป โหรอยเท้าเต็มเลยแล้วเนี่ย รับไม่ได้ ร้านสกปรก ฮะ อะไรเนี่ยคุณลำตรวจ อะไรวะ บ้าเปล่าเนี่ย อะไรถูพื้นเอาอะไรวะ แค่ถูพื้นนี่ผิดกฎหมายนะฮัลโหล บ้าบอ ไอ้ถือพื้นอยู่อะไรวะเดินมาหาเฉย บ้าเปล่าเนี่ย หลอนกัญชาเปล่าตำรวจ ได้เวลาปิดร้านใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอานี่ลงกันดิ แชร์แล้วเออโอ้ตาย ขอจบคลิปแค่นี้กันละกันทุกคนขอไปบ้านกัน บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน เมื่อกี้เราเดินมาทางไหน นี่ไงใช่ปะ ตรงนี้แหละ ตรงไหน ลิฟต์มันอยู่ไหนละอ๋อนี่ไง ชั้นสี่ ฉันฉันฉันรักเธอไม่ใช่ละชั้นสามไป เฮ้ยมันเฮ้ยมันดีกว่าไอตอนเรามาแรกๆเยอะเลยนะ ตอนมาแรกๆคือสั่นนะโอ้ดูดูสั่นอีกอะ ชมไม่ได้สั่นเลย โอเคจ้ะนายจ๋า โอเค sleep ฮะ ไปแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ขอบคุณที่คน ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เอาก็อย่างเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> นะฮะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ